ยังมีชะชะง่อนหน่อยนึงนะพี่ต้อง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 ดูเนินก่อน ลองไปแย่ดูเนินก่อน
ข้างบนกว้างกว่าข้างบน
ข้างบนกว้างเลยข้างบนเป็นธรรมดาเลยเป็นโล่งๆเรียบๆยาวๆกว้างๆเลยไม่มีเหว
ไม่ขึ้นว่ะ
ถ่ายไม่ทัน ต้องให้หน้าเป็นลายก่อนไหม
แขวนขึ้นไม่ได้มันแขวน อ้อหรือเปิดล็อกหน้า
ทำลายใช่ไหมเนี่ย ทำลายสนาม ตรงเลยพี่ตรงเลยตรงเลย
อย่าลืมเปิดล็อกหน้า
ผมกลัวมันหายไปตายอ่ะ